เปิดแนวรบใหม่ กองทัพบุกแน่เขาพระวิหาร ล่าสไนเปอร์เขมร สืบเนื่องมาจากวันนี้นะคะ วันที่ 16 ธันวาคม 68 ค่ะ ที่เพจของคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาล ซึ่งก็เป็นเพจที่เกาะติดนะคะ การปะทะกันระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาตลอดแนวชายแดนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางเพจก็ได้แชร์รูปภาพนะคะ พร้อมกับข้อความระบุว่าด่วนด่วนเขมรเสริมทัพเข้าแนวหน้า พิกัดทางขึ้นเขาพระวิหาร ซึ่งตอนนี้ดุเดือดมากตลอดแนว ตอนนี้เขมรมีแค่เขาพระวิหารเท่านั้น สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเขมร ให้กำลังใจทหารไทยทุกเหล่าทุกหน่วยครับ และขอให้ปลอดภัยทุกนาย เขมรมันคลั่งแล้ว ศึกตัดสินพระวิหาร ภาพประกอบไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์แต่ว่ามันเสริมเข้ามาเยอะจริงๆทั้งนี้นะคะ เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านของเพจ Army Military Force นะคะ ก็ได้รายงานนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาพระวิหารเช่นเดียวกันนะคะ โดยอ้างว่านำมาจากเทเลแกรมของกลุ่มทหารกัมพูชาเอง และที่ต้องอึ้งก็คือภาพดังกล่าวนั้นเป็นการโชว์ปืนไรเฟิลต่อต้านวัตถุสุดโหดค่ะ ที่มีเพียงแค่ 3 ประเทศเท่านั้นนะคะ ที่มีเอาไว้ครอบครองรายละเอียดนะคะบอกว่าทหารเขมรเนี่ยกับปืนไรเฟิลต่อต้านวัตถุนะคะแบบกึ่งอัตโนมัติ รุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่น QBU 10 ค่ะ เป็นของจากจีนนะคะ ถูกนำมาใช้ในพื้นที่แนวรบพระวิหาร ภาพจากเทเลแกรมกัมพูชานะคะ เราเล่าย่อๆนะคะว่าเขาเนี่ยบรรยายสรรพคุณของปืนนะคะว่าเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงต่อต้านยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่นะคะ อย่างที่บอกว่าชื่อ QBU 10 นะคะ ซึ่งเขาก็บรรยายเอาไว้อย่างละเอียดค่ะว่าเป็นอาวุธที่ผลิตโดยบริษัทโนรินโก้นะคะของประเทศจีน เพื่อให้กองทัพจีนเนี่ยเอามาใช้ให้มีศักยภาพเทียบเคียงกันกับปืน Barrett M82 นะคะ ซึ่งไอ้ปืน Barrett M82 เนี่ยใช้ในกองทัพสหรัฐค่ะ โดยมีรายงานนะคะว่าปืนไรเฟิลรุ่นนี้เนี่ยความแม่นยำเนี่ยดีกว่า Barrett M82 อยู่เล็กน้อยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ทางด้านของจ่าไอซ์ทัพฟ้านะคะ อดีตทหารอากาศชื่อดังก็โพสต์คลิปคลิปหนึ่งค่ะ ที่เขมรเนี่ยนะคะแหมต้องเรียกว่าเป็นสายโซเชียลนะคะ เป็น content creator กันแทบจะทุกคนเลยนะคะสำหรับทหารเขมรนะคะ เขาโพสต์นะคะ อวดจนทางกองทัพไทยเราเนี่ยตอนนี้น่าจะรู้พิกัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าคนคนนี้อยู่ตรงไหนของเขาพระวิหารนะคะ
អេបងអេដល់ហើយ។
ប្រយ័ត្នចិត្តប្រយ័ត្នគ្រាប់នេះដកត្រូវដកគ្រាប់ចេញទៅឆេះដល់អត់នៅហ្នឹងមានអត់មានមានស្មៅអត់នៅក្រៅនេះមានស្មៅអត់មាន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 
ทั้งนี้นะคะน่าสนใจว่าเมื่อวานนี้นะคะมีกระแสสั่งบุกเขาพระวิหารค่ะเพื่อเปิดแนวรบใหม่นะคะรวมถึงพี่เล็กนะคะวาสนานานุ่วมเนี่ยโพสต์ Facebook ค่ะในทำนองว่ามีการปะทะกันของทหารราบบริเวณประตูเหล็กทางขึ้นเขาพระวิหารฝั่งไทยค่ะซึ่งชัดเจนนะคะว่ากองทัพเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งแน่ๆค่ะน่าจะต้องเตรียมบุกตรงจุดนี้นะคะก็จับตาดูกันต่อไปค่ะแต่ว่าวันไหนเมื่อไหร่เนี่ยทางเรายังไม่ขอบอกอะไรมากกว่านี้นะคะเพราะว่าอาจจะทำให้กองทัพทำงานยากขึ้นค่ะ